ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ Pick Up นะครับมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับผมมีไกลทองอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเข้ามานะครับแล้วก็มีน่าจะเป็น buff skin นะครับผมแล้วก็มีจี้เครื่องรางเข้ามาใหม่3จี้นะครับผมมา เป็นนักล่าวิญญาณไกรทองนะครับเขาเรียกตัวนี้ว่าผัวยอมราเฮ้ยแต่ยอมรามันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ น่าจะใช่นะผมว่ายอมราน่าจะเป็นผู้ชายนะ มันจะเป็นผัวยอมราได้ยังไงมัน skill เดียวกับยอมรานะครับแต่ว่ามันเพิ่ม skill เข้ามานะฮะแล้วก็ ลดบาง skill นะครับผมมาเราไปดูกันก่อนนะครับโอเค เอาละนะครับนักล่าวิญญาณไกรทองนะครับ skill เมื่อก่อสร้างอาคารครบ3หลังนะครับมีโอกาส 50% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตบวก 15% นะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือว่ามาตกพื้นที่นะครับมีโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลกนะฮะก็คือละโลกนั่นแหละนะครับในแถวนะฮะแล้วก็ เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คมีโอกาส 75% นะครับเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว เหมือนกันเป๊ะนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 55% นะครับสร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายอันนี้จะเป็นเหมือนเคลื่อนย้ายไฟฟ้านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้าย อันนี้มันเป็นเหมือนรองเท้า drop แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเคลื่อนย้ายไฟฟ้าเคลื่อนย้ายไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีผลกับ ตัวเนรเทศอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปลองกันนะครับผมอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าเคลื่อนย้ายไฟฟ้านะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส 75% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนี่อันนี้คือที่ดี เฮ้ยแต่ว่ามันเอา skill ยอมลาอะไรออกว่าผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับอ่ะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 40% ทำลายลูกเต๋า คือทำลายเต๋าไม่พอแม่งสาบเป็นหุ่นกระบอกด้วย โคตรดีนะครับแต่ผมว่าไอ้ skill เมื่อเริ่มต้น turn และเคลื่อนย้ายทันทีเนี่ยผมว่า skill เนรเทศน่าจะมีผลนะ แต่ว่าของยอมลาเนี่ยมัน70กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้มัน 55% นะครับ buff อัปเกรดนะครับชาร์จโล่ซูเปอร์2ครั้งนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันล็อกค่าผ่านนางคูณโอเค ตำนานไก่ทอง buff นะฮะตำนานขี้มูล buff แล้วก็มีจี้เครื่องรางใหม่นะครับน้ำยาลึกลับของจระเข้ นะครับผมอันนี้น้ำยาลึกลับจระเข้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเมื่อไม่แสดงผลเติบโต 15% มีโอกาส 65% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับจี้เครื่องรางใหม่นะฮะน้ำยาลึกลับเปลือกหอยนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คก็ 45% เหมือนกันนะครับผมเมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงมีโอกาส 90% ดึงหน้าหลัง มันก็เหมือนแกนแม่เหล็กไหมล่ะมันก็เหมือนโดนแกนแม่เหล็กไหมล่ะแล้วก็ น้ำยาลึกลับของกุหลาบนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% เหมือนกันนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจชอบนะฮะโอเคก็เป็นโดนระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะให้เลือกนะฮะก็เลือกน้ำยาจระเข้นะครับเพราะว่าการเอฟเฟกต์เนี่ย 65% เลยนะ 65% โคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าใส่ orb เนี่ยมันจะช่วยป้องกันเข้าไปอีกหรือเปล่า นะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ นะครับผมมา ก็มาในรูปแบบของปิกอัพนะครับซึ่งปิกอัพเนี่ยเป็นการรับประกันว่าจะปิดตัวละครแน่ๆนะครับผมแต่จะปิดเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่ะโดยมีตัวละครที่กลับมานะครับก็จะเป็นไกรทองนะครับผมไกลถ้าเป็นอีโวไกรทองก็เอาเป็นว่าดูตัวแรกก่อนนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะเอาตำนานนักล่าไกรทองนะครับเราต้องหา 1M Marble นะครับทั้งหมด10ใบก็คือใช้ทั้งหมด 10M นะครับหรือ นะครับเราใช้ 5M นะครับผมแล้วเราไปซื้อตัวนี้นะครับแสงแห่งตำนานวิญญาณไกรทองนะครับผมในราคา179 บาทผมว่าแม่งโคตรคุ้มเลยนะถ้าใครที่สายเติมนะครับผมโคตรคุ้มเลยเพราะว่า179 บาทเนี่ยมันทุ่นไปได้เยอะเลยนะ5ใบอ่ะ5ใบ 5M เนี่ย คือเดี๋ยวค่อยตีเป็นราคานะครับอ่ะ ตำนานไกรทองนะครับใช้ 9M นะครับผมตำนานอ๋อนี่ไงถ้าตำนานไกรทองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 5M บวกตัวนี้น่าจะราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็ EVO ไกรทองนะครับผม5ใบ 5M ตำนานขี้มูล 9M นะครับผม เอ้ย ตำนานขี้มูลอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับไปซื้อการ์ดนะครับ EVO ขี้มูล5ใบ พุดดิ้งในชุดกันฝน4ใบโอเค แล้วก็เป็น buff skin อีเวนต์ buff skin อันนี้น่า จะใส่กับช่างมันเถอะ เพราะว่ามันเป็น buff แบบมันเป็น buff 3วันน่ะมันจะคุ้มไหมน่ะ โอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครที่นะครับอยากจะได้แบบจี้เครื่องรางอีเวนต์นะครับผมก็ใช้เงิน 2M เท่านั้นนะครับ โอเค โอ้ โห มีตัวนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครที่อยากจะ หา costume นะครับก็มาจัดกันเลยนะครับตามนี้เลย โคตรแพง <laughs> โคตรแพง ไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะ นะครับเราต้องหานะครับเงิน 1M นะครับไอตัวการ์ด 1M เนี่ยใช้การ์ด 100K 10 ใบก็คือทั้งหมดเนี่ยจะใช้ตัวเนี่ยทั้งหมด5คิดง่ายๆว่าเป็นแต้มแล้วกันนะครับใช้ทั้งหมด10 ล้านแต้มนะครับโดยมันจะมีการ์ด10 10,000 แต้มนะครับ 10,000 แต้มใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าเราดวงซวยนะครับเราดวงซวยได้การ์ด 10,000 แต้มทุกใบ มันต้องใช้เพชรทั้งหมด 100,000 เพชรนะครับผม 100,000 เพชรเพื่อที่จะเอาตัวละครนะครับเพราะว่า ไอ้การ์ดตัวนี้เนี่ย1ใบนะครับมันเท่ากับ100เพชรนะครับเท่ากับ100เพชร100เพชรคูณ 10,000 นะครับก็ 100,000 เพชรนะครับรับประกันตัวละคร 100,000 เพชรแต่มันไม่มีใครโชคร้ายได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอัตราการสุ่มนะครับ10K นะครับโอกาสออก57นะครับ 50K ก็37นะครับ 100K ก็ 55% นะครับ 1M นะครับมีโอกาสออก 0.1 โอเค นะครับผมโดยวันนี้นะฮะ ผมจะมาทำตัวละครนะครับผมตำนานนักล่าวิญญาณไกรทองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่เห็นเขาหมดกัน 30,000 กว่าๆวันนี้ผมเตรียมเพชรมา 30,000 มาดูกันนะครับว่าจะปิดหรือเปล่านะครับผมมา ไปเริ่มกันที่ของฟรีกันก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค 50,000 มา 50,000 มา อันนี้น่าจะ 10,000 เพราะว่าไม่มีแสงนะครับ มีแสงครับโอเค 50,000 นะฮะสวย โอเคอีเวนต์นี้ไม่มีรับนะฮะมา เราเริ่มที่ 35,000 นะครับมาผมกดไปเลย 5,000 50,000 50,000 โอเคมี 50,000 ก็โอเคนะครับโอ้ 50,000 ออกบ่อยๆนะครับผมดีมากเพราะว่า 50,000 เนี่ย มันเท่ากับใบละ 15,000 ใบไง โอ้โหโอเค 50,000 1 ใบนะครับ ไม่มี 100,000 หลุดมาแล้วมั่งเลยเหรอ ฮึบ โอ้โหหมื่นล้วน 50,000 50,000 สวยครับผม มันจะ อู้ เอา โอเคอ๋อ 100,000 100,000 นึกว่า 1M ปะโท 50,000 ครับมา โอ้โห ไม่แสงครับไม่แสงก็มีเต็มที่ก็ 50,000 นะครับอ่ะผมลองดูนะว่า 5,000 เนี่ยผมจะได้สักใบไหม โอเคอ่ะผมแลกเลย คือมันจะน่าเบื่อกับการแลกมากเพราะว่ามันเยอะไง มันต้องมาคอยแลกนี่ไง 50,000 50,000 โอเคสวยครับ 5,000 ผมได้กี่ใบวะเนี่ย 5,000ผมได้มา 1M ได้มา 1M นะครับ 5,000 ได้ 1M ใช่ไหม ปึ๊บโอ้มันแลกได้อ๋อ เออใช่มันอีกเยอะนี่หว่า โอเค 5,000 ผมได้ 1M โห นี่กูต้องใช้ 50,000 เลยเหรอไม่เป็นไรมาลองดูนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับผม 5,000 นะครับผมจะสุ่มทีละ 5,000 เฮ้ยสีทอง สุเฮ้ย 1M โอ้โห สวยงามสวยงาม 1M ครับผม 1M นี่เท่ากับ 10,000 เพชรเลยนะ เออโอ้โหใบเดียว สุดยอดเอ้ยสวยงามเลย ไม่มีแสงนะฮะโอเค 50,000 เยอะอยู่ก็โอเคอยู่นะ สวยครับ ไม่มีแสงครับเฮ้ย ได้ M1 มา1ใบก็สวยอยู่นะครับถ้าคนที่อยากทำเนี่ยแม่งโคตรดีใจเลยเว้ย ฮึบ ฮึบ ไม่มีสีทองครับ เฮ้ยแต่ 53,000 ใบก็โอเค โอ้ไม่มีทองเลย 52,000 ใบโอเคครับ ไม่มีสีทองอ่ะ มา ฮึบ 54,000 ใบมันไม่มีของแถมใช่ไหม ไม่มีเปิดได้ของแถมบ้างเหรอโอ้แย่แย่แย่มา เอาวะ เอาวะของแท้วะของแท้ ฮึบ มาครับตอนนี้คือ10,000 เพชรแล้วนะ10,000 เพชรแบบไวๆเลยอ่ะคือมันเปิดง่ายไง ฮึบ ฮึบ เฮ้ยได้เยอะอยู่เนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอเคได้ 1M มาอีก1ใบ สวยครับ โอเค เอาว่ะได้3ใบแล้วมาต่อครับอีก 5,000 เพชรนะฮะ ขอ 1M มาอีกสักใบหนึ่งเว้ยโอกาส 0.1% นะมันออกให้ผมแล้วอะเฮ้ยสีทองสีทองสีทอง โอ้โหโอเค 100,000 ก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่มันไม่มี 50,000 โผล่มาเลยเว้ย ก็ 52,000 ใบมันก็ 100,000 ไง ฮึบเอ้ยสีทอง โอเค 100,000 แต่มันไม่มี 50,000 เลย 50,000 ใบหนึ่ง โอ้ 52,000 ใบ3ใบ ฮึบ ปึ๊บ สีทองอ่ะ อยากได้ทองทองอะครับผม โอ้โหโอเค 50,000เยอะๆฮะ 50,000ทีละ3ใบอย่างเงี้ยสวยงาม ใบเดียวโอเคอันนี้หมดไปแล้ว 5,000 นะฮะ โอ้โหอีกเยอะนะเนี่ย ผมต้องโดนอีกเยอะว่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดเท่าไหร่อ่ะก็ตามมีตามเกิดเลยครับเรื่อยๆ โอเค มีได้อีก 1M มาได้ครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บ โอเคได้ 1M 1 ใบนะฮะ ตอนนี้ได้ทั้งหมด5ใบแล้วนะครับครึ่งทางนะฮะ 15,000 ผมมาได้ครึ่งทางว่ะ โอเคจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมนะครับก็ซื้อ179บาทอ่ะใช่ไหม ไหนวะ นี่ไหม แสงแห่งตำนานอ๋อไม่ใช่179 300โอ้โห โอเคครับช่างแม่งเลยยังไงก็ปะ สุ่มต่อครับผมผมหมดแน่ๆกูหมดแน่ๆเลย ถ้าแม่งเปิดไม่ได้ 1M อ่ะแม่ง ยับแน่นอน โอเค 100K เฮ้ย 100K มาบ่อยสวย เอาไม่มาแล้วครับแหมกูยอหน่อยที่ไม่มาเลยนะเราอ่ะ ปึ๊บ โอ้อีเวนต์นี้แม่งยับแน่ว่ะ ขอให้ตัวละครมันโหดว่ะโอเค 50,000 บ่อยๆก็โอเคนะสีทองครับไม่มา ปึ๊บ นิ่งกิ๊บ โอเค 50,000 หลายๆใบหน่อยเพื่อ ปึ๊บ โอเคไม่มีสีทองก็ขอ 50,000 อ่ะ จุกจุกอยู่นะจุกอยู่จุกอยู่เพราะว่าหมดเยอะหมดเยอะมาก ก็ 20,000 แล้วใช่ไหม 20,000 แล้วครับเหลืองบอีก 15,000 กูจะปิดไหมเนี่ย เอาละ คือก็มาได้ครึ่งทางแล้วมันก็ต้องไปต่อแล้วครับมาขนาดนี้แล้วรออะไรอ่ะ คือแต่บอกเลยนะอีเวนต์นี้ถ้าไม่เติมนะครับมีเพชรไม่ถึง 40,000 อ่ะมึงไม่ต้องทำนะอีเวนต์เฮียเอาจริงนะครับเห็นไหม มันมีแบบตัวละครไกรทองมีขี้มูลมีเนี่ยให้เล่นเยอะแยะเลย มา ผมแม่งอีก 15,000 เองว่ะผมจะปิดเปล่าวะ กูเครียดเลยเนี่ย ปึ๊บ สีทอง โอ้โห100,000ก็โอเค เฮ้ยสีทองโอ้โห100,000ได้อยู่ได้อยู่สีทองมาเรื่อยๆครับ มาอีกมาอีกมาอีก สวยสวยสวย โอ้โหแม่งหมื่นล้วนเลย ปึ๊บ นี่กูกดครั้งละ500เพชรนะเฮ้ย มา มาสวยสวยสวย สีทอง มาบ่อยๆมาบ่อยๆไม่มาแล้วอ่ะ50,000ครับ50,000รัวๆมา กูจะปิดไหมเนี่ย50,000รัวๆนี่สวย ขาดเยอะเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบโอเคผมได้ล้านหนึ่งอีกหนึ่งใบ ฮึบ กูจะปิดไหมเนี่ย ปวดจะปวด ชึบ โอเคได้ล้านหนึ่งใบครับ ขาด2 ล้านมา เอาละ2 ล้านกับ10,000 10,000เพชรมา มันต้องปิดอยู่วะมา ปึ๊บ สีทองมา สวยครับผมแม่ง50,000รัวๆขอ50,000รัวๆก็ได้ไม่ต้องออกสีทองก็ขอ50,000รัวๆสวยสวย ปึ๊บเอ้ยสีทองมา เอาวะมา100,000ก็ยังดี มา มาอีก50,000เฮ้ยสีทอง โอ้โหนึกว่าแบบจะ 1M มาเลยกูก็ปิดอีเวนต์เลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหนี่แม่งอีเวนต์นี้แม่งยับว่ะ100,000โอเคมา เอาละ ไอ้เหี้ยแม่งจะปิดปะวะ ตอนนี้ผมแบบ ผมกลัวจะไม่ปิดมากเลยอ่ะเฮ้ยมันต้องปิดดิ90ครับโอเคตอนนี้ ปึ๊บ ผมขาดอีก500,000 point เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมขาด500,000 point เท่านั้นนี่อ่ะเรียบร้อยนะฮะ9แล้วเว้ย9แล้วเว้ย9แล้วเว้ย ขาดอีก500,000 point ครับมา นับไปเลยเรื่อยๆ ฮึบ 100,000 150,000 180,000ครับ 180,000เอ้ยไม่ใช่180,000ดิ 200,000 201,000เฮ้ย ผมขาดอีก500,000นี่ใช่ไหม โอ้โหเฮียจัด ฮึบ หัวกูไม่ไวขนาดนั้นโอ้โหแม่งได้หมื่นรัวๆเลยว่ะตอนเนี้ย เริ่มยับว่ะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยก็ขาดไม่เท่าไหร่เองนี่ เอ้า ขาดอีก แสนเดียว มา จบไป ฮึบยังไงก็ปิดวะ รอบนี้ เนี่ย มึง ให้กูอีกใบหนึ่งก็ไม่ได้ เอ้ยขาดหมื่นเดียวร้อยเดียวก็มา ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเปิดได้50,000 ฮู้เรียบร้อยครับผม เอาละมาแล้วครับผมตำนาน เรียบร้อยฮะ แทนยอมลาไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมก็โดนไปเบ็ดเสร็จ 32,000 เพชร นี่ขนาดว่าได้ 1M มา 1 ใบ นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะปิดตัวนี้นะครับโดยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแม่งไม่มีโชคเลยนะครับก็ เตรียมเพชรไว้ 20,000 กับตัง300นะครับหรือ 40,000 เพชรนะครับผม 40,000 เพชรเพราะว่าผมตีไปเลยว่าประมาณ 5,000 เพชรเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณใบกว่าๆนะครับตีไปว่า 5,000 เพชรเนี่ยจะได้อยู่ 1 ใบนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะได้เป็นเศษๆนะครับเต็มที่ก็อยู่ประมาณ 40,000 นะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ไปลองรีวิวดูนะครับว่าจะคุ้มราคาไหมนะครับผมกับ 35,000 เพชรเอ้ย 32,000 เพชรนะครับผมตัวนี้นะครับตำนานนักล่าวิญญาณไกรทองนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า